ลอดซุ้มกระบี่นะครับวันนี้ข้าราชการตำรวจทุกท่านพร้อมแล้วนะครับครับ มือหลายท่านปิดเลย ไม่ต้องมอบดอกไม้นะครับ นี้ท่านฉายเดี่ยวนะครับ ปิดฉากนะครับมือปืนยกทรงดำนะฮะ
ปกติท่านช้าๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ ต่างก็ร้องไห้กันไปหลายคืนแล้วนะฮะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะตู่ตั้มเบน
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เกษียณและผู้สมรสเลยครับ
จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
หลังใหม่ให้พวกเราครับ
จากไปแล้วคนหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืม
รถมาด้วยนะครับ ในเวรครับในเวรขออนุญาตครับ สักครู่นะครับผม ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับ
ทุกท่านตลอดมา สังเกตจากการที่ได้รับ การพิจารณา
แต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เรียนท่านรองผู้กำกับการกับข้าราชการตำรวจในสังกัดซึ่งจะครบเกษียณอายุราชการในปีนี้จำนวน5ท่าน
วันที่จะครบวาระใกล้เกษียณของกระผม และ เพื่อนๆผมรับราชการ
อยากนะครับก็หาได้นะครับ 17 กันยา 2567